<laughs> พี่น้องครับเก็บเห็ดกันครับ
เก็บเห็ดครับพี่น้องครับเก็บเห็ดเห็ดดอกนี้สุภาพว่าคิดฮอดเมียว่าซั่น นี่ครับผลงานที่ได้
มื้อนี้ทีมงานไปตลาดเขาป่าก่อนครับ
เอาสายตา
<laughs> พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดครับ
พอแล้วพอแล้ว ย่างมา3 กิโล นี่1 ดอก2 ดอก3 ดอกมิจะดอกเป็นตะหักตะหัก เป็นตะมมทั้งโตอีหลีว่ะ เอาเดี๋ยวพอมู่ไม่สิหลายๆเดี๋ยวสิบอก
ครับสรุปผลงานกันครับ
สรุป
วันนี้เราไปเก็บเห็ดมาสรุปผลงาน
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย คือตัวหนอนอะไรอ่ะน่ารักน่ากลัวน่ากลัวน่ารักเนี่ยคิมิคิมิเย้
<laughs>
เก้ย เก้ย สรุปครับผลงานทีมงานแวะตลาดวันนี้มาหาเห็ดในป่ากันครับไปมา30 กิโล ได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วไม่ได้แวะตลาดหรอก
หอยจะเฝ้าเทหอย
นี่ใส่ลงไปมันจะได้ดูดีหน่อย ผลงานของทีมงานแวะตลาดอันนี้ไม่ต้องแวะตลาดแล้ว มีกินแล้วครับ
เยอะครับเยอะเยอะเยอะแล้วครับ
เดี๋ยว เจอกัน เวอร์ชั่นต่อไปฮะ ทีมงานแวะตลาดเรา
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ไปทุกที่
<laughs>
ที่อยากจะไป <laughs> นึกได้ตรงไหนไปตรงนั้นครับ
ไป
โอเค
กลับ
กลับบ้าน
กลับ
ทำงานต่อฮะเพราะว่าผมมีภารกิจที่ ตลาดต่อ เพราะทีมงานแวะตลาดก็ต้องไม่พ้นตลาดครับ
เห็ดสงกรานต์ครับเห็ดพอดี เพิ่งหลังสงกรานต์เองเห็ดหน้าร้อน หายากหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้องครับ